พี่น้องเอ๋ย พุทธองค์เพิ่นกล่าวไว้ ไผผู้ทำบุญสร้าง ผิวพรรณกะใสส่อง สีเป็นเงินเป็นทอง ของที่เฮาอยากได้กะไหลเข้าหลังโฮม ความทุกข์ยากกะสิม้ม เพราะผลบุญหนุนส่ง บรรลุตามประสงค์ บ่พอรวยกะสิรวย บ่พอได้กะสิได้ เพราะบุญอยู่ซอยสู้ เป็นบัณฑิตมีความรู้ เป็นคุณครูเป็นนักปราชญ์ ความฉลาดรอบรู้ เพราะบุญสร้างแต่ก่อนมี หนี้ถาวรอยู่เดี๋ยวนี้ คือว่าชาติก่อนกี้เฮาบ่ทำบุญสร้าง อานิสงส์นำเพิ่น แสนสิวอนถูกเอิ้น หูน้อยบ่ได้ยิน รักษาศีลทำบุญไว้ ทานปัจจัยเอาไว้แน่ บุญสิได้ซอยแก้ ยามเฮาพ้อสิ่งบ่ดี ทำบุญสาในมื้อนี้ มื้อสิมาสิใสส่อง สิ่งที่มันมัวหมองกะสิหายจากสิ้น เพราะบุญสร้างแต่ก่อนมา บุญคือนาท่งกว้าง ทำลงไปบ่มีอัง ให้ปลูกฝังลงไป เฮาเฮ็ดหยังได้อันนั้น เฮาปลูกหยังได้อันนั้น เสมอด้ามดังกัน บุญคือไม้กำพัน พันผ้างามเอาไว้กี่ ผ้าไหมต่ำอย่างดี สนุกไขเปิดอ้าง บุญนั่นกะดังกัน เฮ็ดบุญหยังได้บุญนั่น ทำบุญหยังได้บุญนั่น บุญบั้งไฟ บุญข้าวจี่ บุญตี้ปิดตี้ปี ทานเทื่อเล็กเทื่อน้อย เจริญรอยตามคองเก่า คองแต่กกแต่เค้า โบราณเฒ่าเพิ่นกล่าวมา ทำบุญสาในมื้อนี้ ดวงบ่ดีทำบุญก่อน บุญสิซอย บุญสิถอน บุญสิถอดเคราะห์ฮ้าย ให้หายเสี้ยงบ่มี อย่าสลบหลีกลี้ มีบุญใสให้เบ็ดใส่ แม่นบ่มีปัจจัย ย่อมือยกใส่หัวก็ได้ บุญนั่นได้แก่เฮา มาซะเด้อเด้อเจ้า มาทำบุญนำกันก่อน จั่งเป็นตาอ่อนซ้อน บุญไผทำไผก็ได้ มีเงินล้านกันสู่คนเด้อ ผู้มีใจบุญสุนทานสู่คู่สู่คนเด้อ